สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เช่นเดิมผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังถือว่าทรงกับสุดนั่นเองครับเราก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับอย่างไรเราก็ต้องสู้และก็ทำกันต่อไปนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 64 บาทราคาวันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่น 61 บาทยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 64 บาท 30 สตางค์ปรับลดลง 58 สตางค์ราคาท้องถิ่น 61 บาท 30 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 67 บาท 45 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 90 สตางค์ราคาท้องถิ่น 64 บาท 45 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 55 บาท 28 สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 52 บาท 28 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 27 บาท 63 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 24 บาท 63 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 30 บาท 39 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 27 บาท 39 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 35 บาท 93 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 32 บาท 93 สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ 38 บาท 68 สตางค์ก็ยังทรงตัวเหมือนเช่นเมื่อวานราคาท้องถิ่น 35 บาท 68 สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตารางของการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับว่าทิศทางแนวโน้มราคาจะซื้อขายกันอย่างไรนั่นเองครับ